หัวเท่ากันหมด
ครับ
กับคนที่ได้คะแนนเสียงมาท่วมท้น
ครับ
กับคนที่ได้คะแนนเสียงกระจิ๋งเดียวเนี่ย
ตอนนี้ไอ้ข้อ 13นี่นะครับที่ว่า250เสียงหรือ250ที่นั่งเวลาโหวต
ก็เป็นหนึ่งเสียงเท่ากัน
เพื่อจะเลือกเพื่อจะแต่งตั้งนายกเนี่ยนะครับคือเสียงข้างมากเนี่ย แต่เอาก็จริงๆแล้วเนี่ยในภาคปฏิบัติของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเวลาเขาโหวตเสียงนี้ที่มีมติ ในสภาจริงๆเนี่ย มันมีรัฐธรรมนูญมาตรา100 กว่าๆที่กำหนดไว้ว่าต้องได้เสียงข้างมาก
ครับ
แต่ว่าให้สิทธิ์ที่สภาจะไปมีข้อบังคับ
ครับ
ในข้อบังคับก็เขียนเอาไว้ต่างหากอีกนะครับว่าในข้อบังคับเนี่ยเขาใช้คำอย่างนี้ เขาใช้คำว่า ข้อบังคับข้อ 71นะครับ เสียงข้างมากตามมาตรา 126 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญนั้นถ้าความเห็นของที่ประชุมมีตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไป ให้ถือเอาจำนวนคะแนนเสียงฝ่ายที่มากที่สุด
ครับ
นะครับทีนี้ตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไปเนี่ยมันมีทั้งพวกที่
ครับ
ไม่ออกเสียงบ้างงดออกเสียงบ้างไม่ออกเสียงบ้างแต่เขาจะนับเฉพาะที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ครับ
มันก็เกิดมีกรณีขึ้นมาว่า ในสมัยก่อนเนี่ยมันมีกฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ยผ่านสภาด้วยคะแนนเสียง 44 เสียง
นิดเดียวเอง
44 เสียงเนี่ยมันไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งแน่นอน
มันไม่ถึง 25% แต่มันก็ผ่านเป็นกฎหมายไปแล้ว
ก็น้อยกว่านั้นอีกครับ
ครับ เพราะฉะนั้นที่ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน
ครับ
ในด้านนิติบัญญัตินี่มันก็เป็นปัญหามากสุดท้ายก็มาตบท้ายเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับว่าเสร็จแล้วอำนาจตุลาการเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับปวงชนชาวไทย มันยิ่งจะแตะไม่ได้ใหญ่ว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์อะไรในกระบวนการยุติธรรมที่ไปตั้งกระบวนการตุลาการขึ้นมานะครับเพราะว่าผู้รักษาที่นั่งอยู่ตำแหน่งเนี่ย ไม่รู้ว่าประชาชนเลือกมาหรือเปล่า เพราะว่ากระบวนการแต่งตั้งผู้รักษามันก็มาจากการสอบ มีกตมา ลำดับอย่างนั้น นะครับในกตเองก็ดีในการเลือกตั้งกตก็ดีมันก็อยู่ในกลุ่มคนประมาณ 3-4 พันคนที่เป็นผู้รักษา
ครับ ครับ
คำถามก็กลับมาอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าเสร็จแล้วอำนาจอธิปไตยที่เกี่ยวกับ ฝ่ายตุลาการเนี่ย
ตุลาการ จะเป็นของปวงชนได้ยังไง
มันเป็นของปวงชนตรงไหนกัน